สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่7-Eleven เท่านั้น
อดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนายวิษณุเครืองามบอกถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ถูกอัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดีม.112 และมีการวิเคราะห์กันว่าเป็นเพราะดีลมีปัญหาตนไม่รู้เรื่องเพราะไม่ได้ดีลด้วยและระหว่างตนกับนายเศรษฐาก็ไม่ได้มีดีลไม่ได้แลกเปลี่ยนอะไร ส่วนคดีม.112 น่ากังวลกับนายทักษิณหรือไม่นายวิษณุบอกว่าขอให้ไปถามนายทักษิณน่าจะตอบได้หากถามตนตนตอบไม่ถูกแต่ในวันที่ 18 มิถุนายนนี้อัยการต้องคุมตัวนายทักษิณไปที่ศาลหากศาลประทับรับฟ้องก็จะต้องมาดูว่าศาลให้ประกันตัวหรือไม่ ส่วนหากศาลไม่ให้ประกันตัวนายทักษิณก็ต้องติดคุกใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่าใช่แต่ในระยะหลังคดี 112 ศาลให้ประกันตัวแทบทุกคดี นายวิษณุยังบอกถึงกรณีกระแสข่าวนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกจะเดินทางเข้าทำเนียบเมื่อไหร่ว่ายังไม่ทราบเพราะคำสั่งยังไม่ออกและความจริงก็ไม่มีเรื่องอะไรต้องเข้า และตนไม่มีอะไรพูดไปกว่าสิ่งที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้พูดไปแล้วนายกพูดตรงและครบทุกประเด็น ที่ผ่านมานายกมาพบตนมาขอให้ตนไปช่วยตนก็ได้บอกไปว่าสุขภาพไม่ดีเปิดพุงให้นายกดูด้วยและที่สำคัญ3ข้อที่ตนปฏิเสธไป 1 คือปัญหาสุขภาพเมื่อก่อนเป็นแค่ไตอย่างเดียววันนี้มีปัญหาเรื่องตาด้วยเพิ่งไปลอกมา และช่วง10 เดือนที่ตนห่างหายไปก็รับงานอื่นหลายอย่างหากต้องลาออกไปงานเขาจะเสีย นอกจากนี้มีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาในบ้านที่ต้องจัดการเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเดิมวางแผนไว้อย่างนั้นแต่นายกบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นให้ตนมาเป็นที่ปรึกษาก็ได้โดยไม่ต้องทำอะไรมากมายตนก็ได้แจ้งไปว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับการยื่นบัญชีทรัพย์สินนายกเลยบอกว่าไม่ต้องเป็นที่ปรึกษานายกตามตำแหน่งโดยที่ปรึกษามี2แบบคือที่ปรึกษาโดยเจาะจงที่มี5คนและตั้งไปครบแล้วตนไม่ยอมเป็นอันนั้นแน่เพราะการเป็นข้าราชการการเมืองต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินแต่มีที่ปรึกษาอีกเยอะที่สามารถตั้งได้อย่างที่นายกเคยตั้งนายกิติรัตน์ ณ ระนองและอีกหลายคนนายกเลยบอกให้มาเป็นที่ปรึกษาแบบนี้ที่ไม่มีห้องทำงานไม่มีรถประจำตำแหน่งไม่มีเงินประจำตำแหน่งมีแต่เบี้ยประชุมและได้ขอให้ช่วยทำในบางเรื่องที่รัฐบาลมีปัญหาซึ่งตนได้ถามไปเหมือนกันว่าทุกวันนี้มีปัญหาอะไรก็เห็นทำได้ดีอยู่แต่นายกบอกว่ามีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะบางทีเกิดความไม่แน่นอนขึ้นมา และในคณะรัฐมนตรีไม่มีนักกฎหมายบางทีก็มีการทักท้วงกันระหว่างผู้ไม่รู้กับผู้รู้หรือบางครั้งก็มีการทักท้วงจากคนนอก ฉะนั้นนายกเลยบอกว่าอาจส่งประเด็นที่มีการทักท้วงให้ตนดูก่อนซึ่งตนก็บอกว่าหากเป็นเช่นนั้นก็ได้ให้เป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วกันจะได้ไม่โลโปรไฟล์และตนจะช่วยดูวาระคณะรัฐมนตรีที่สำคัญบางเรื่อง ซึ่งนายกบอกว่าก็ได้แต่ตอนหลังมีคนมาบอกตนว่าได้ไปคุยกับบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองทั้งหลายและเขาอยากให้ตนมานั่งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยคอยยกมืออาจจะทักท้วงหรือแถมในระหว่างการประชุมจะได้ไม่เสียเวลา ไม่เช่นนั้นหากมีมติไปก่อนแล้วไปเช็คทีหลังตนก็ทักท้วงไปว่าในที่ประชุมมีกฤษฎีกามีกระทรวงยุติธรรมอยู่ก็น่าจะช่วยได้ รัฐมนตรีหลายคนก็เป็นนักกฎหมายเช่นนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานนายกบอกว่าบางเรื่องเป็นอย่างนั้นได้แต่บางเรื่องรัฐบาลต้องการความเห็นที่กลางๆกรณีนายพีรพันธ์ถ้าพูดอะไรในขณะที่เป็นรัฐมนตรีพลังงานด้วยมันจะลำบากตนจึงบอกว่าแล้วแต่นายกไปจัดการแต่ได้แจ้งไปว่าหากนายกสามารถหารองนายกที่ช่วยดูเรื่องนี้ได้เมื่อไหร่ตนจะขอกลับไปทำงานอย่างเดิม ส่วนสรุปแล้วตำแหน่งที่รับเป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือที่ปรึกษาของนายกนายวิษณุบอกว่าตอนแรกเป็นที่ปรึกษาสลคแต่มีอุปสรรคหลายอย่างเช่นจ่ายเบี้ยประชุมไม่ได้และไม่มีสิทธิ์เข้าไปดูเอกสารและเข้าร่วมประชุมครม.ตนก็เลยได้ยินว่าจะให้ตนเป็นที่ปรึกษาของนายกความจริงการเข้าประชุมครม.ไม่มีปัญหาใครก็เข้าได้แต่ถ้าเป็นที่ปรึกษาสลคจะพูดอะไรไม่ได้แต่การเป็นที่ปรึกษาของนายกสามารถพูดได้